ไม่ว่าจะเป็นที่ของตลาดภู ตอนบัวล้อม รักเยาวราช ตัวรู้เจ้าพ่อดงไทยนะครับนะเป็นของชนได้ยากไม่ตบมือดังๆสักครั้งเลยครับผู้รู้ด้วยนะครับและนี่คือหนึ่งตำนานของสิงโต ลูกหลวงพ่อ โอ้ ขอคนละสิบ สูตร พ่อเลี้ยงดีจริงๆนะ ทั้งสองท่านนี้ ปัจจุบันนี้ไม่จำเป็นจะต้องมาเดินตากแดดหน้าดำ เล่นดีๆลูกนี่ เดิน เดินทางมาจากนครนายกครับเพื่อที่มาเชียร์สิงโต นะ คุณปุ๊ชอบใจ เสียงปรบมือครับลูกพ่อพายบางทรงฤทธิ์เป็นทีมงานที่สี่สำหรับวันนี้นะครับนะ ขอบคุณคุณเสียวราชพร้อมคณะทีมงานอมรลุงหมู ขอบคุณทุกๆทีมงานนะครับนะอมรทุกๆท่านที่มา ร่วมกันจราจรร่วมอำนวยความสะดวก และขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่ครับสิงโตเก่าสิงโตใหม่ พ่อแม่พี่น้องชาวตลาดพลูทุกๆท่านครับที่สละแรงกายแรงใจ ครับมากันลูกขบวนครับอย่างสวยสดงดงาม เขาบอกว่ารูปร่างและน้ำหนักไม่เป็นอุปสรรคสำหรับการเชิดหัวนะครับนะ โอ้ยกระโดดด้วยเป็นไงล่ะเออนี่เขาบอกแล้ว สักครู่ครับ อีกสักครั้งครับสำหรับเสียงปรบมือครับลูกพ่อพายบางทรงฤทธิ์ เอ๊ะ เป็นการแสดงทีมงานที่สี่หรือว่าคณะที่สี่นะครับนะ ของทางด้านทีมงานสิงโตภาคพื้นลูกพ่อพลายบางทรงฤทธิ์ครับที่ยังอนุรักษ์ การแสดงแบบไทยๆหรือว่า นะครับชนไทยเชื้อสายจีนในประเทศไทยนะครับนะ สิงโตชนิดนี้มีมานับร้อยปีครับ ตั้งแต่สมัยพระเจ้าตากสินมหาราชครับนะ นำสิงโตชนิดนี้เข้ามาทำการแสดง โดยมีชาวจีนหกคนครับ เข้ามาพำนักพักพิงอยู่ในประเทศไทย และหนึ่งคนเก่งการเชิดหนึ่งคนเก่งกายกรรมหนึ่งคนเก่งกระบี่กระบองหนึ่งคนเก่งดาบหนึ่งคนเก่ง ลีลานะครับนะหรือว่าใช้เก๊กนะครับจึงนำมาผนวกพร้อมกับประดิษฐ์ท่าเล่นหรือคิดท่าเล่นให้รวมในตัวสิงโตตัวเดียวนะครับ และสิงโตชนิดนี้นำเข้ามาในประเทศไทยในปีต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ยุค ปฐมบรมกษัตริย์หรือว่ายุคพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับนะ เขาบอกว่ากินข้าวไม่กินหวานสันดานไส้ จะได้ดูดฟันเพิ่ม สองบอกกำลังชอบเลยฮะไอติม ขอบคุณทีมงานนะครับนะที่ นำของหวานหวานมามอบให้ด้วยนะครับนะโดยเฉพาะไอศครีม กะทิ หากต่อมาครับพญาราชสีห์เดินทางมากลางป่า ในระหว่างโหยหาและตามหาตาแป๊ะหรือว่าพระยูลายไหลหุ้มซึ่งออกเดินทางมาล่วงหน้าเดินหายาสมุนไพรและในหนึ่งสายตาที่เหลือบไปเห็นว่าเฮ้ย นั่นมันอะไรของใคร เรากำลังหิวอยู่พอดี ได้การละเดี๋ยวเราจะต้องไปกินซะหน่อยว่าแล้วก็ตักไข่พะโล้เข้าปาก ครับคันนั้นกำลังเชิดคันนี้กำลังกินนะ พอดีเหลือไปเห็นพอดีก็เลยให้มันเข้ากันหน่อย หันซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลังไม่มีของใครดีละ <laughs> เราจะทำการกินซะหน่อย และในระหว่างที่คุณคิดอยู่นั้นว่า จะกินดีหรือไม่ดี ยาราชสีห์จดจ้องและเพียงมองพร้อม นะ ครับ หันเหรียญขวา หันซ้ายและหันขวาครับดูหน้าดูหลังว่าเอ โอ้เต็มหูเลย ไม่มีของใครแน่ ซ้ายก็ไม่มี โอ้โห ถ้าไม่มีของใคร เดี๋ยวโตจะทำการกินว่าแต่ว่า ด้านในอ่ะมันมีมดมีแมลงอยู่หรือเปล่าหรือใครมาวางกับดักเอาไว้ นี่เช่นเดียวกันครับเปลี่ยนตัวนะครับนักการอากาศโอ้ยโอ้ย เอา ตบมือให้มือหัวตัวเล็กๆด้วยนะครับนะขาเกี้ยวหลุดนะมัดไม่แน่น <laughs> นี่นะครับ เขาใส่ขาเกี้ยวแบบโบราณนะครับนะ ครับ เขามีผ้าผืนเดียวติดกริบนะครับแล้วเอามาพันที่หน้าแข้ง เพราะสมัยเมื่อร้อยกว่าปีนั้นเป็นกายกรรม นะครับเขาจึงไม่มีถุงเท้าใส่ เขาจึงอนุรักษ์ไว้ครับเสียงตบมือลูกพ่อไฟบางครับ ครับส่วนหนึ่งของการอนุรักษ์ครับ นะแต่สมัยนี้เขาก็เรียกขาเกี้ยวเหมือนกันครับแต่มันเป็นติดเป๊กบางคณะเขาเรียกสนับแข้งนะครับนะ เป็นเด็กหนุ่มนะครับนะที่รักในการเชิดสิงโต นะครับและอนุรักษ์ในการเชิดสิงโตนะครับนะ ก็ขอขอบคุณครับนะที่ยังให้การแสดงชนิดนี้ดำรงคงอยู่สืบชั่วลูกชั่วหลานครับ สิงโตนั้นเป็นเจ้าป่าครับจะทำการสิ่งใดนั้นต้องระแวดระวังเป็นพิเศษ สิงโตสมัยก่อนที่ครับทำการแสดงเขากลัวสรรพสิ่งหรือกลัววางยาแต่สิงโตสมัยนี้ทำการแสดงกลัวอย่างเดียวครับ กลัวหัวหน้ายกค่าแรงนะครับนะ เป็นอีกหนึ่งลีลาการแสดงของลูกพ่อพายบางทรงฤทธิ์ครับโฮไซเจียแปะพายนะครับเรื่องสิงโตกินผักนะครับ โอ้ ดูเหรียญศูนย์ไม่มีใครรับเลย ซาลาเปาดังที่สุดในย่านตลาดพลู เล่นกันเต็มท้องคนละสิบลูกเหรียญศูนย์ <laughs> พอเลี้ยงดีจริงๆนะ แอบซุ่มดูจากด้านหลังนะสอง ลง ครับท่านใดที่เจอกระเป๋าสไปเดอร์แมนนะครับได้นำมาคืนด้วยนะครับนะพร้อมทั้งพวงกุญแจ รถมอเตอร์ไซค์ที่มีตุ๊กตาสีแดงผูกอยู่นะครับ เห็นไหมการกินก็ไม่เหมือนกันลูกกองไม่เหมือนกันอีกนะครับนะ ผมถึงบอกว่าการแสดงนั้นรูปแบบนั้นแตกต่างครับชื่อเขาเรียกเหมือนกันนะสิงโต ครับแต่การแสดงนั้นปลีกย่อยแยกแตกส่วนออกไปนะครับนะ การแสดงชนิดนี้ถ้าเป็นของคู่กันไม่ว่าจะเป็นส้มหรือเป็นผัก เขากินผักเพื่อล้างปากล้างคอนะครับนะแต่ถ้ากินส้มเพื่อให้มีชีวิตยืนยาวนะครับนะ เขาบอกว่าโฮไซเกียแปดชายเกียไซกิหรือว่าสิงโตกินส้มกินผักนะครับนะ เป็นไงมีการสำลอกโอ้โห ขย้อนขย้อนอ่ะเขาเรียกสำลอกครับ
เพื่อ
ครับ ขย้อนหรือสำลอก
ไอ้นี่ก็เหมือนกัน
ฮะ
คุณหมอสิทธิ์วัฒกีเขามายืนดูอยู่ทางด้านหลัง
ครับ
เขาบอกสิงโตพื้นเหมือนกัน
ฮะ
และต้องขอประทานอภัยแทนสิงโตสิทธิ์วัฒกีด้วย
ทำไมฮะ
เพราะว่าเนื่องจาก หลายๆคนก็อายุเยอะนะครับแล้วก็ ทำงานกันหมด
ครับ
ก็เลยไม่ได้มาร่วมแห่แต่ก็มีโอกาสก็จะมาร่วม
ครับไม่เป็นไรฮะกีฬาซีเกมคนยัง
นะครับ ในปีต่อไป
กีฬาซีเกมคนที่เกษียณเกษียณก็ยังเดินโบกมือกันได้เลยแต่งตัวแล้วมาเดินก็จะได้ครับถือว่าให้เกียรติงานนะครับนะ
ครับ
ครับ
เจ้าของรีสอร์ทลงไปเชิดเองแล้วครับรีสอร์ทรีสอร์ทที่ไหนนครนายก
ครับเลยเวลาพูดพี่แรมอ่ะ พูดเตยตลอดเลยเราเป็นเด็กที่ไม่ดีนะจ๊อบ
ตรงนั้นเปิดทางด้วยครับเปิดทางให้
ทางนั้นเปิดทางด้วยนะครับนะ
พญาราชสีห์เข้าไปครับ
ขอบคุณ ครับขอบคุณทุกๆเพจนะครับนะที่ ร่วมกันไลฟ์สดให้งานประเพณีแห่องค์เจ้าพ่อพระเพลิงตลาดพลูนั้น ครับได้ทำช่องทำใจและดำรงคงอยู่นะครับนะ
อ่า ครับ ในนามของ พี่น้องประชาชนคนตลาดพลูขอขอบคุณนะครับทีมงานของลูกพ่อพายบางทรงฤทธิ์ นะครับที่มาร่วมสืบสาน ประเพณีดีๆของพี่น้องชาวฝั่งธนบุรีบ้านเรานะครับ นี่ครับสำคัญมากกว่าเงินทอง นะคือการมีน้ำจิตน้ำใจ นะครับสำหรับทีมงานลูกพ่อพายบางทรงฤทธิ์นะครับถ้ามีงานมีการใดให้พวกเราทีมงาน หรือว่าชาวตลาดพลูได้มีโอกาสตอบแทนบ้างนะครับหรือว่ามีงานมีการใดนะบอกถึงกันครับนะยินดีที่จะไปร่วมนะในการตอบแทน กับทีมงานลูกพ่อพายบางทรงฤทธิ์นะครับคุณพนักที่นี้เลยนะครับเป็นตัวแทนของผู้จัดผู้มีจิตนะครับถ้ามีงานมีอะไรบอกเลยนะครับนะอาจารย์ปุ๊นะครับอาจารย์โต้ นะลูกพ่อพายบางทรงฤทธิ์นะครับที่ รู้จักและ ให้ความรักความเคารพกันเป็นอย่างดีนะครับ ก็ผิดพลาดผิด ไม่มีใครช่วยอาจารย์พลเลยเหรอ นะ เออเป็นคนคิดให้เป็นคน ทุกอย่างแกหมดเลยนี่นะครับโดยความที่แก รักในศิลปะ โต ตามบางกรแกก็ บอกว่าเป็นชีวิตจิตใจนะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็บอกอันนี้คือเสน่ห์ เสน่ห์ที่ดีนะครับของคนที่ มีน้ำจิตน้ำใจนะครับ ก็สามสิบเอ็ดธันวานะครับพวกเราจำกันได้นะครับ งานไหว้ครูของอาจารย์พลลูกธนบุรีทุกๆปีนะครับ ตามความพยายามพี่หลอด้วยนะครับลูกพ่อไพบาลโตริสนะครับจะมาร่วมเพื่อพระเกียรติของสมเด็จเจ้าตากสินมหาราช กับพวกเราชาวฝั่งธนบุรีนะครับ หรือว่าชาวตลาดพลูบ้านเรานะครับนะ อาชุดที่วางใหม่ด้วยของ อีกคณะหนึ่งนะครับ ปรบมือเป็นเกียรติให้กับทีมงานลูกพ่อไพบางทรงฤทธิ์อีกสักครั้งครับ และทีมงานทุกๆท่านนะครับคณะกรรมการจัดงานขอกราบขอบพระคุณ นะครับแล้วก็น้ำจิตน้ำใจของคณะท่านนะครับ ลูกพ่อไพบางทรงฤทธิ์พวกเราชาวตลาดพลู มิ ลืมได้ครับนะครับมีงานมีการให้ถึงกันนะครับนะ